นึงดีกว่านะคะว่าณตอนนี้เนี่ยที่ตลาดมีการบวกขึ้นมา10กว่าจุดขนาดนี้นะคะมุมมองของพี่อ๋อง จะมีการย่อหรือเปล่านะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกันนะคะกับพี่อ๋องเลยนะคะคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติค่ะสวัสดีค่ะพี่อ๋อง
ครับสวัสดีครับน้องไอซ์ท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ๋อง ตอนเช้าเรียกว่าภาพเหมือนพลิกกันเลยเนาะพอมาตอนบ่ายเนี่ยเซ็ตมาบวกกันแบบกระฉูดเลยนะคะพี่ตอนนี้บวกมาแล้วเนี่ย14.15 จุดเลยด้วยซ้ำนะคะสำหรับเซ็ตนะคะพี่อ๋องมีมุมมองกับตลาดยังไงบ้างคะ
เป็นขึ้นมาทำเป็นขึ้นห้าย่อยครับ
อืม
อืมขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้นเรียกแขกแล้วก็เดี๋ยวพักเหมือนเดิม
โอ้ ก็ยังคือมองว่ายังไงก็แบบ เดี๋ยวก็พักถูกไหม
ครับ ครับเพราะว่ารอบนี้อ่องไม่อนุญาตให้ขึ้น ยังไม่อนุญาตนะครับอืม
ค่ะ
อันนี้
เอายังไม่ถึงเนี่ย
เป็นกระตุกนะฮะเป็นกระตุกคือเหมือนกับว่า แบบคนมันเหนื่อยแล้วว่ามันยังไม่ทันพักเลยอ่ะเพื่อนเรียกไปเตะบอลอีกแล้วว่ามันก็วิ่งไม่ไหวอ่ะวิ่งได้พิดนิดนึงแล้วก็ กลับมาพักอีก อืมครับเหมือนเพื่อนเรียกอ่ะแต่ไม่อยากขัดใจเพื่อนอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็
ค่ะ อืม
ยืนระยะไม่ได้นะครับอืมก
ค่ะ อืม็
นั่นแหละหนึ่งหนึ่งสี่1465
ค่ะ
1465อ่า เนี่ย1465 1470ประมาณนี้แหละนะครับ
อืม อืม
ก็เป็น อันนี้มันเป็นขึ้นสามนะเออขึ้นสามมันมีห้าขึ้นย่อย
อืม
อันเนี้ยเป็นห้าย่อยละนะครับ
ค่ะ อืม
ขึ้นมาก็อาจจะไปได้ไม่ไกลเพราะว่า
ค่ะ
สามสามของห้ามันสั้นนะครับ เออ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ เออสามของห้าของสามนะเอออันนี้อันนับดีกรีมันต้อง
อืม
ดีกรีย่อยไปอีกอะนะครับก็แต่ว่า
อืม
ก็ประมาณนั้นแล้วกันแบบมันขึ้นมาไปได้ไม่ไกลอะนะครับยังไม่ใช่รอบที่แบบจะไปใหม่นะครับก็ยังมองว่ายังไงรอบนี้ต้องย้อนมาสักประมาณแถวแถว
อืม
แถวแถว1435 1425 1420ประมาณเนี้ยเออรอบเนี้ยต้องพักลงมาก่อนนะครับแล้วก็เพื่อไป1,500นะครับ อาจจะแบบไปทีเดียวมันอาจจะ
อืม
ยังไม่ได้เพราะขึ้น โครงสร้างคลื่นมันบอกมันต้องพักก่อนนะครับก็เห็
ค่ะ อืม
นอะไรนะ GC มาใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะปตท GC อืม
GC GC นะครับ บวกไป15%มีข่าวอะไรอ่ะไม่ได้ตามเลยอ่ะ
ไม่ได้ตามด้วยเหมือนกัน อันนี้เปิดมาก็คือเห็นปตท GC นะคะบวกมา15%มีข่าวอะไรเนี่ยจ่อออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์คล้ายทุนให้ผู้ลงทุนทั่วไป ราวธันวานี้เกี่ยวไหมอ่ะ
อืม ก็มีอะไรมีสผด้วยเนาะสผ1.8%อย่างเงี้ย นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็
อืม
ก็กลุ่มอื่นมันก็ไม่ไหวแล้วว่ากลุ่มอื่น แบบ อะไรอ่ะ CPO ก็ตื้อๆตรงแถวๆเนี้ยนะครับ แล้วก็
อืม
เดลต้าก็โอ้ขึ้นมาเยอะแล้วอะ แบงก์ก็ขึ้นมาเยอะนะครับ
อืม
ก็แอดวานซ์ก็เนี่ย270อย่างเงี้ยก็เป็นแบบ
อืม
เป็นเป้าอยู่อะนะครับ เป็นแบบเป็น upside ที่แบบยังจำกัดอยู่มันก็เหลือเนี่ยกลุ่มนี้แหละที่แบบยัง ไม่ค่อยขึ้นกับเขาเพราะว่า ราคาน้ำมันมันแบบมันย่อตัวลงนะครับแล้วนี่มันเริ่มฟื้น
ค่ะ
สผก็เพิ่งเริ่มมานะครับก็อาจจะเป็นแบบ
อืม
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งอะที่ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นักนำเซ็ตขึ้นมานะครับแต่ก็อย่างที่บอกอะว่า
ค่ะ
กรอบบนดูมันยังจำกัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตัว Set 50 Future เนี่ย ก็กะไว้แล้วแหละนะครับถึงให้จุด cut อยู่ที่927อะนะครับ กะไว้แล้วมันจะมีสักคลื่นหนึ่งแบบ
ค่ะ
ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ให้เปิด918เดี๋ยวกลัวมันไม่ได้ของนะครับแต่มันก็ย้อนขึ้นมา
อืม
ตอนนี้922ก็ยังใช้จุด cut จุดเดิมนะครับ927นะครับ
อืมก็ยังไม่โดนคัด
ถ้าสูงกว่า ครับ
อืม
ก็เผื่อไว้แล้วว่ามันต้องมีอีกคลื่นหนึ่งปรับตัวขึ้นมานะครับทำให้หน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็
อ่า
ยังไม่ได้ผิดจากที่มองนักแต่ว่าถ้ามันทะลุ927เนี่ยอาจจะผิดที่มองนะแต่ตอนนี้ยังนะครับยังแบบ
ค่ะ
มองว่าจะขึ้นมาทำไฮใหม่หน่อยๆอีกทีหนึ่งก่อนก็ตามที่มองกันแหละนะครับก็ยังเป็นฝั่ง short อยู่แต่ใครจะ short ตรงนี้ก็ได้เพื่อกลับมาลองข้างล่างใหม่อีก นะครับก็มีแนว
ค่ะ
รอปิดที่บอกอะโซน896 900อันนี้ พูดถึงซีรีส์ Z นะซีรีส์ Z
ค่ะซีรีส์แชทนะ
นะครับเราย้ายมาเล่นตัวซีรีส์ Z ละนะครับ
ค่ะ
ก็ยังรอตา
อืมอ่ะเรียกว่า ค่ะ
มแผนครับผม
อืมเรียกว่าอ่องรู้อยู่แล้วท่านอ่องรู้อยู่แล้วถูกไหมคะ
ก็ไม่รู้อยู่หรอกแต่ว่าไม่ได้ผิดจากคาด นะครับนะฮะอะไร
ค่ะ
อะไรก็ผิดได้นะครับผมฮะ ครับผมฮะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
แต่ก็ไม่ค่อยผิดนะไม่ค่อยผิดนะแต่ผิดได้แต่ไม่ค่อยผิดเท่าไหร่ นะฮะ
อยากเจอในวันพรุ่งนี้จังเลยอ่ะ
เอาไง โอ้ยทำไม อย่าชงพี่เยอะสิเดี๋ยวโอ้โหเขาหมั่นไส้เขาฟัง พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับก็ การลงทุนการกำไรมีความเสี่ยงมีความเสี่ยงนะครับดู
เราเล่นกันนะเราเล่นกัน อ่า
จุด cut ด้วยเพราะไอ้เราเล่น
ได้ค่ะ
short ไงเราเล่น short มันจะลงมาก่อนนะเราต้องมี cut นะไม่เหมือนตอนย่อ long ที่บอกไม่มีจุด cut นะถูกไหม
อืมค่ะพี่
อันนั้นนะมันไม่มีจุด cut ไงเพราะมันยังขึ้นต่อแต่ว่าเนี้ยเราจะเล่น bet ว่ามันจะย่อมาก่อน เพื่
อืมอืม
อ short ก่อนแล้วไปรอรับ long ข้างล่างใหม่อีกทีหนึ่งเนี้ยนะครับก็
ค่ะ
ถ้ามันแบบยังไหลขึ้นก็ต้อง cut นะครับเพราะตลาดมันก็ยัง
ค่ะพี่แล้ว
เป็นขาขึ้นอยู่ครับผม
อืม
ครับ
ค่ะในส่วนของตัวหุ้นเนี่ยพี่ยังดูเป็นตัว KCE กับตัว HANA เหมือนเดิมไหมคะพี่
ครับ ใช่ครับใช่ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม
สองตัวนี้เนาะ อืม
ก็ที่แนะนำไว้ ในตอนเช้าพี่แนะนำเป็นตัวอะไร KCE ป่ะ
KCE
แต่เนี้ยก็ยังได้อยู่ดูก็ยัง เป็นกลุ่มที่แบบก็ยังขึ้นช้าอยู่อ่ะสองตัวเนี้ยนะครับมันก็เหมือนไล่ขึ้นมาเช็ครายชื่อทุกตัวอ้าวตัวไหนยังไม่ขึ้นนะเอาขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะอารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
ก็
อ่ะ สักหน่อยช่วงเก็บเกี่ยวขึ้นรถ
รอแบบ เม็ดเงินอยู่ รอเม็ดเงินเข้ามานะครับเพราะว่ามันก็มีโอกาสจะ อย่างที่บอกนะถ้าเป็น sideway ก็กรอบบน4647อ่ะ4647นะ
อืม
นะครับก็มีโอกาสยังขึ้นไปได้อยู่นะครับก็ยังได้อยู่ทั้ง KCE แล้วก็ในส่วนของตัว HANA นะครับส่วนทองเนี่ยก็ ถ้า ก็รอย่อ long รอย่อ long นะครับ รอย่อ
ค่ะ
long จะรอหน่อยเพราะว่า ไอ้ชุดเนี้ยมันขึ้นมานานมันใกล้ครบ5ขึ้นแล้วนะ ต้องรอ
อืม
ตั้งรับพอสมควรเหมือนกันประมาณสักโซน226 2650นู่นเลยนะครับ อันนี้อาจจะลงแบบ
อืม
พอสมควรนะเพราะมันขึ้นมาเป็นชุดครบ5ขึ้นพอดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอัปเดตทีวันไม่ทันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอันนี้มันคงยังลองไม่ได้อะนะครับ ครับผมนะฮะรอย่อลองเหมือนเดิมตัวทองครับผม
ค่ะ อืม รอย่อลองนะค่ะโอเคได้เลยครบทุกตัวนะคะเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะพี่อ๋อง
ครับ ครับได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะติดตามนะในชาชาชานะคะก็ ช่วงเที่ยงครึ่งนะคะวันพรุ่งนี้จริงๆเที่ยง15เลยแหละเริ่มแต่เที่ยง15นะคะวันพรุ่งนี้ก็เจอกันได้นะคะ จริงๆกดติดตามนะคะ Business Line and Life เอาไว้นะคะใน YouTube กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนเพราะว่าจะได้